สวัสดีครับมาดูตัวอย่างซาลาเปาของเรานะครับวันนี้จะ มาแนะนำวิธีนวดแป้งซาลาเปานะครับ ก็ไม่ยากนะครับ ให้ดูซาลาเปาก่อนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมแป้งนะครับ แป้งนะครับแป้งเค้กนะครับสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับแป้งเค้กนะครับสามร้อยห้าสิบกรัมนะครับเราจะร่อนก่อนนะครับ สามร้อยห้าสิบกรัมนะครับ เราจะใช้น้ำอุ่นสองร้อยกรัมนะครับนมสดห้าสิบกรัมนะครับน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ยีสต์นะครับสองช้อนชานะครับ เราจะทำแป้งหัวเชื้อก่อนนะครับอันนี้คือแป้งหัวเชื้อนะครับน้ำนะครับสองร้อยกรัมน้ำอุ่นนะครับ สองร้อยกรัมนะครับตามด้วยนมสดจืดนะครับห้าสิบกรัมนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ เดี๋ยวต่อด้วยน้ำตาลทรายนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลทรายนะครับแล้วก็ยีสต์นะครับสองช้อนชานะครับยีสต์นะครับ นี่ยีสต์นะครับสองช้อนชานะครับ ตัวหัวเชื้อไม่ต้องนวดนานนะครับนวดพอเข้ากันนะครับ เราก็จะหมักไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ หมักในห้องอุณหภูมิ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศานะครับ อุณหอุณหภูมิห้อง ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้า องศานะครับเราก็ใส่แป้งที่เราร่อนไว้นะครับ แล้วก็คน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 แล้วก็นวดนะครับ อันนี้แป้งหัวเชื้อนะครับหมักชั่วโมงหนึ่งนะครับ แล้วก็จะนวดนวดนวดไปนะครับ ให้เราสังเกตดูนะครับแป้งบางตัวนี่นะครับเราอาจจะได้ลดน้ำหรือเราอาจจะได้เพิ่มน้ำนะครับแป้งเค้กนะครับแป้งเค้กยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ บางตัวแป้งเค้กบางตัวอาจเราอาจจะได้เพิ่มน้ำนะครับ อาจจะได้เพิ่มน้ำนิดหน่อยหรือว่าอาจจะได้ลดน้ำนิดหน่อยนะครับให้เราสังเกตดูแป้งนะครับแป้งตัวตัวหัวเชื้อนี่นะครับว่าอ่อนแข็งขนาดไหนนะครับ นี่นะครับให้เรานวดแบบนี้นะครับ นวดแค่นี้พอนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ ความอ่อนความแข็งประมาณนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะใช้น้ำมันทานะครับ ทาบางๆนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เขาติดกระมังนะครับ นี่นะครับ เราจะหมัก แป้งหัวเชื้อนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับ อยู่ในห้องอุณหภูมิ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด หรือ สี่สิบ นะครับ ได้นะครับ อุณหภูมิห้องต้อง ให้ได้ สามสิบห้า องศานะครับ หมักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู อัพ แป้งตัวนะครับ แป้งตัวนะครับ เรามาต่อแป้งตัวเลยนะครับ เมื่อเราหมักครบเวลานะครับ เมื่อเราหมัก แป้งหัวเชื้อครบเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ อันนี้แป้งตัว ผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ต่อแป้งเค้กนะครับหนึ่งร้อยเอ่อสองร้อยกรัมนะครับ นะครับ เราจะร่อนนะครับ แป้งสองร้อยนะครับ สองร้อยกรัม ผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เราจะร่อนรวมกันนะครับ ก็แป้งเค้กนะครับ สองร้อยกรัม ผงฟูหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เราจะร่อนนะครับ เตรียมแป้งไว้เพื่อที่จะ นวด นะครับ แป้งตัวนะครับ อาจจะเร็วหน่อยนะครับ อันนี้แป้งตัวนะครับ แป้งที่จะทำตัวนะครับ อันนี้น้ำตาลทรายหนึ่งร้อยกรัมนะครับ น้ำตาลทรายนะครับ หนึ่งร้อยกรัมนะครับ อันนี้ไข่ขาวนะครับหนึ่งใบนะครับ ไข่ขาวนะครับ เราจะใช้ แส้ตีนะครับ ตียังไงก็ได้นะครับ ขอให้เขาตั้งตัวนะครับ เป็น ฟองขาวๆนะครับ แบบนี้นะครับ เราจะตีให้เขาขึ้นฟูนะครับ แล้วก็ อันนี้เกลือนะครับ ครึ่งช้อนชานะครับ เกลือนะครับ ใส่ไปกับน้ำตาลเลยนะครับ มาดูนะครับ แป้งเมื่อเราหมักครบเวลาหนึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้นะครับ พอจะขึ้นมาหนึ่งเท่าตัวเลยนะครับ นี่นะครับ อันนี้หมักชั่วโมงหนึ่งนะครับ แป้งหัวเชื้อนะครับ จะนวดเครื่องก็ได้นวดมือก็ได้นะครับ เอาน้ำตาลก็ใส่ลงไปนะครับ อันนี้ เอส พี นะครับ เอส พี เนี่ยแค่นิดเดียวนะครับ ปลายช้อนนะครับ เอส พี นะครับ สารเสริมนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ขาวที่เราตีนะครับ เนยนะครับ ให้ใช้เนยขาวนะครับแช่แช่เย็นนะครับเพราะว่า เรานวดเนี่ยมันอาจจะแป้งเราอาจจะร้อนนะครับ เนยขาวนี่จะใส่ตอนนี้ก็ได้นะครับหรือจะใส่ตอนที่เรานวดก็ได้นะครับ เนยขาวก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ใส่แป้งไปนะครับ แป้งที่เราร่อนมานะครับแป้งไม่ต้องใส่หมดนะครับให้ให้เราเหลือไว้นิดหน่อยนะครับบางทีมันอาจจะแฉะไปนะครับ ถ้ามันแฉะเราก็ เพิ่มได้นะครับแต่ถ้ามันแข็งไปนะครับ ที่เราเหลือไว้นิดนึงนะครับ ถ้านวดมือก็นวดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ถ้านวดมือก็นวดอย่างนี้นะครับแต่วันนี้เราก็จะใช้เครื่องนะครับเครื่องหมีนะครับหม้อหมีนะครับ เครื่องเล็กนะครับ เราจะนวดประมาณ สามสิบนาทีหรือสามสิบห้านาทีประมาณนั้นนะครับถ้านวดมือก็จะประมาณนี้นะครับ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะครับจนแป้งเราเนียนนะครับ นี่นะครับเราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะครับ ยี่สิบ นาทีหรือสามสิบนาทีก็แล้วแต่มันนะครับ จนแป้งนั้นนี่เนยเนยขาวนะครับเราใส่ตอนตอนนี้ก็ได้นะครับแช่เย็นนะครับ อันนี้น้ำมันนะครับหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ น้ำมันพืชนะครับเราก็จะนวดไปเรื่อยๆนะครับ จนแป้งเนียนนะครับ นี่นะครับ ก็จับดูแป้งเราถ้าแป้งเราเนียนก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้ายังไม่เนียนเราก็ไม่ได้แต่ถ้ามันแฉะไปนะครับเราก็ใส่แป้งที่เราเหลือไว้นะครับถ้ามันแฉะนะครับ ก็จะนวดไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้นวดเครื่องนะครับถ้านวดมือก็ ไม่ยากนะครับเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าเราจะนวดมือให้นวดแบบนี้นะครับ เมื่อเรานวดในกระมังเสร็จนะครับเราก็เอามา ใน โต๊ะนะครับเราจะนวดแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่านวดมือนะครับ ให้นวดแบบนี้นะครับเขาจะเนียนเร็วนะครับ ให้นวดแบบนี้นะครับ มือใหม่นะครับ แนะนำให้นวดมือนะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าแป้งของเรานี่มีความนุ่มความอ่อนขนาดไหนนะครับ ก่อนที่เราจะไปใช้เครื่องเราต้องนวดมือก่อนนะครับ ว่าแป้งเรานี่อ่อนขนาดไหนนุ่มนุ่มขนาดไหนเนียนขนาดไหนนะครับ เมื่อเรารู้แล้วเราชำนาญแล้วทีนี้เราเข้าใจแล้วว่าแป้งอ่อนแข็งนุ่มขนาดไหน เราใช้เครื่องได้เลยนะครับ ตอนฝึกเนี่ยอย่าเพิ่งซื้อเครื่องนะครับ ให้เราฝึกมือก่อน ออกออกกำลังกายไปก่อนนะครับ ให้นวดแบบนี้นะครับ ให้นวดใส่โต๊ะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เมื่อเขาเนียนแล้วนะครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ แล้วก็ทาด้วยเนยนะครับ ทาด้วยเนยหรือทาด้วยน้ำมันนะครับ เราจะพักไปอีกนะครับ ประมาณ สี่สิบถึงหนึ่งชั่วโมงนะครับ สี่สิบ นาทีหรือ หนึ่งชั่วโมงนะครับ อยู่ในห้องอุณหภูมิ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศานะครับ นี่นะครับ เราจะพักต่ออีกนะครับ เราจะหมักต่ออีกนะครับ สี่สิบ นาทีหรือว่า หนึ่งชั่วโมงนะครับ อยู่อุณหภูมิห้องนะครับ ให้ได้ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด นะครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่จบนะครับ ก็ดูคลิปต่อไปนะครับ โอเคนะครับ